สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่ไม่เคยได้พูดออกไปนะจะเป็นอะไรเดี๋ยววันนี้มาสับไพ่ดูกัน เดี๋ยวแบ่งออกเป็น5กองจุกๆด้วยกันเลยนะจ๊ะก็จะได้มีความแบบโอ้โห แทบจะเป็นส่วนตัวเลยทีเดียวนะมาดูกันว่า เขา คนที่คุณนึกถึงอยู่ในใจเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณแต่ไม่เคยบอกคุณหรือไม่เคยพูดออกไปเลยหรืออาจจะไม่มีโอกาสได้พูดออกไปเลยเขาอยากจะบอกอะไรคุณนะอ่ะกองที่1กองที่2กองที่3กองที่4แล้วก็กองที่5ก่อนที่จะเลือกกันนะทำสมาธิกันก่อนนะคะเพื่อความแม่นยำนะจ๊ะทั้งหมด5กองด้วยกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณแต่ไม่เคยพูดออกไปเลยหรืออาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้พูดเลยนะคะ อ่ะกองที่1 2 3 4หรือ5นะก่อนที่จะเลือกไพ่ทำสมาธิกันก่อนนะคะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าโอเคและหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะส่วนใครที่รู้สึกว่าโอเคและหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ขอแคปไว้นิดหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> แคปหน้าปกนะแคปหน้าปกนะนะ ระหว่างเลือกนะคะใครที่ยังเลือกไม่ได้ลองทำสมาธิอีกสักรอบค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตานะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดอีกรอบหนึ่งนะหัวข้อของเราวันนี้ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่ ยังไม่เคยได้บอกเลยหรืออาจจะยังไม่มีโอกาสที่จะได้บอกเลยเนาะคืออะไร หากคุณสับสนเนาะลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3 4และ5ตามลำดับแบบนี้ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะต่อกันที่กองที่1นะคะเริ่มต้นสิไม่ใช่ต่อ <laughs> เพราะยังไม่ได้เริ่มเลยจะต่อกันแล้วอ่ะกองที่1กันเลยนะมาดูกันว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่ไม่เคยได้บอกเนี่ยมันคืออะไรนะขอดูพลังงานหน่อย1 2และ3จ้า ดูเหมือนคนนี้เป็นคนเงียบเหมือนกันเนาะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆดูออกยากมากเลยนะคะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่เขาไม่เคยบอกเลยอ่ะคืออะไร อ๋อดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่เขาไม่เคยบอกคุณเลยก็คือว่าเอาจริงๆเขารักคุณมากนะโอ้ เขามีความสุขมากๆนะเวลาที่อยู่กับคุณนะ นี่คือข้อความนะคะที่เขาอาจจะ อยากจะบอกกับคุณ นะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า2ประโยคนะที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่ยังไม่ได้บอกเลยก็คือว่าเขารักคุณมากนะ2ก็คือ เขามีความสุขมากนะที่ได้อยู่กับคุณนะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆเป็นคนเงียบๆเป็นคนเฉยๆหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่แสดงออกในเรื่องของความรักเลยหรืออาจจะไม่เคยพูดคำว่ารักออกมาให้คุณได้ยินแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกหรือประโยคที่เขาอยากจะบอกกับคุณ2ประโยคก็คือ1คือเขารักคุณมากๆนะแล้วก็อยากเห็นคุณมีความสุขด้วยนะคะ2ก็คือเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขามีความสุขมากทุกครั้งที่เขาได้อยู่กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อความนะหรือประโยคที่เขาอยากจะบอกกับคุณคือไม่ได้พูดออกมาส่วนหนึ่งคือเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะเขินอายที่จะพูดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้นะไม่กล้าพูดออกไปไม่กล้าบอกออกไปแต่ความจริงในใจประโยคที่อยากจะบอกกับคุณ2ประโยค เน้นๆเลยก็คือ1คือเขารักคุณมากและ2เขามีความสุขมากทุกครั้งที่ได้อยู่กับคุณ นะ ดูมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันแต่อาจจะไม่ได้พูดออกไปนะแต่ก็ดูเหมือนกับว่าอาจจะด้วยความเป็นเขาเนาะหรือว่า character ของเขานะคะแล้วก็ความเขินอายนะแต่จริงๆลึกๆในใจคือมีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเขารักคุณมากและอยากเห็นคุณมีความสุขมากๆด้วยนะคะและนี่คือประโยคที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณแต่เขาอาจจะไม่เคยพูดออกไปนะคะหรืออาจจะเคยพูดแล้วนะคะแต่ไม่ค่อยพูดซ้ำเพราะฉะนั้นแต่อันนี้คือเป็นสิ่งที่ยังย้ำอยู่ในหัวใจเขาอยู่ตลอดเวลาที่เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกกับคุณนั่นเอง ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2นะคะมาดูกันว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่เขาไม่ได้บอกนะคะหรือว่าไม่เคยบอกออกไปหรืออาจจะไม่มีโอกาสได้บอกอะคืออะไร1 2และ3จ้า โอ้โห ดูเขาแคร์คุณมากนะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาที่เขาอยากจะบอกแต่เขาไม่กล้าบอก นะคะหรืออาจจะไม่เคยได้บอกเลยนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะคะเพื่อความชัดเจนเนาะ โอ้โห คือดูจากพลังงานตรงนี้ดูเขาแคร์คุณมากนะ เขาแคร์คุณมากและนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า อาจจะมีด้วยกันนะ3ประโยค3สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ แต่ไม่เคยได้บอกหรืออาจจะยังไม่ได้มีโอกาสสื่อสารออกไปก็คือ 1เขาแคร์คุณมากนะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาดูแคร์ดูห่วงใยดูใส่ใจคุณมากๆแคร์ความรู้สึกของคุณมากๆ 2เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนจะอยู่กับใครนะคะหรือว่า จะเห็นอะไรเขาก็จะเห็นเป็นหน้าคุณดูเหมือนกับว่าเขามีความนึกถึงและคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะส่วนข้อที่3สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า เขามีคุณแค่เพียงคนเดียวนะคะ พอดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาไม่แลเหลียวใครเลยนะเขามีคุณแค่คนเดียวนะโฟกัสของเขาความคิดของเขามันมีแค่คุณแค่เพียงคนเดียวเลยอะ เพราะฉะนั้น3สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่ไม่เคยบอกกับคุณเลยนั่นก็คือ 1เขาแคร์คุณมากที่สุดและเขาแคร์คุณมาก2ก็คือเขาคิดถึงและนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาและ3เขามีคุณแค่เพียงคนเดียวนะคะ นี่คือข้อความหรือว่าประโยคที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณแต่อาจจะไม่เคยได้บอกหรืออาจจะไม่เคยได้พูดออกไปหรืออาจจะเป็นความในใจที่เขา อยู่ภายในใจแต่ไม่เคยได้สื่อสารให้คุณได้รับรู้ออกไปบ้างเลยนะคะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นด้วยโอกาสหรืออีกส่วนหนึ่งคือเขาอาจจะไม่กล้าที่จะ อาจจะความเขินหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็เลยไม่ได้สื่อสารออกไปแต่นี่คือความในใจหรือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณออกไปแต่ไม่เคยบอกคุณนั่นเอง ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่3นะมาดูกันว่าสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกกับคุณนะคืออะไรนะที่เขาไม่เคยพูดไปหรืออาจจะไม่มีโอกาสได้สื่อสารนะนี่ไม่ได้บอกกันนะอัน1 2และ3จ้า โอ้โห คิดถึงสุดหัวใจเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ โอเคชัดเจนเลย ประโยคเดียวเลยที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณแต่เขาไม่เคยได้พูดออกไปหรืออาจจะไม่ได้สื่อสารบอกกับคุณไปนั่นก็คือ เขาอยากให้คุณเชื่อใจในตัวเขานะคะ ประโยคเดียวเลยที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณมากที่สุดในตอนนี้เลยคืออยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขานะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะมีปัญหาอุปสรรคมากแค่ไหนบางคนเป็นรักทางไกลบางคนอาจจะมีปัญหาอุปสรรค อะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็แล้วแต่นะคุณอาจจะกำลังเศร้าเสียใจหรืออาจจะรู้สึกกังวลใจกับความสัมพันธ์นี้แต่ประโยคเดียวเลยที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณทุกวันทุกนาทีทุกวินาทีก็คืออยากจะให้คนดีช่วยมั่นใจและเชื่อใจในคนคนนี้หน่อยได้ไหมโอ้ นะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้พลังงานส่วนใหญ่เลยเขาอยากจะให้คุณมั่นใจและเชื่อใจในตัวเขาดูเหมือนกับว่าเขากำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อความสัมพันธ์ของเรานะถึงแม้ว่าข้อจำกัดมันจะมีเยอะปัญหาอุปสรรคมันจะมีมากหรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ดีหรืออาจจะมีความห่างไกลกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นี้แต่ดูเหมือนกับว่า เขามีความพยายามและมีความตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีแล้วคุณรู้อะไรไหมความเชื่อมั่นในตัวเขาเนาะจากคุณน่ะหรือความเชื่อใจ ในตัวเขาจากคุณน่ะมันมีพลังมากมายมหาศาลทำให้เขา มีกำลังใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันดีแล้วก็สำเร็จด้วยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยคเดียวเลยที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนั่นก็คือที่รักเชื่อใจเขาหน่อยที่รัก เชื่อมั่นในตัวเขาหน่อยที่รักมั่นใจในตัวเขาหน่อยเข้าใจเนาะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่4มาดูกันว่าสิ่งไหนที่เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกกับคุณแต่ไม่เคยบอกออกไปหรือไม่มีโอกาสได้บอกออกไปเนาะ1 2และ3จ้า โอ้โห สบายใจ สบายใจอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีก โอ้ยมีแต่ความสุขและความสบายใจ ขออีกสักหนึ่งใบ โอ้โห นี่ สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณแต่ไม่ได้พูดออกไปนะแต่มันคือความรู้สึกภายในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่าเขามีความสุขและมีความสบายใจมากที่ได้อยู่กับคุณ คุณเป็นเหมือนครอบครัวของเขาที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและสบายใจนะได้เป็นตัวของตัวเองได้แบบสบายใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณคือคุณคือความสบายใจของเขาคุณคือพื้นที่ปลอดภัยของเขาคุณคือครอบครัวของเขานะ อยู่กับคุณแล้วเขามีแต่ความสุขมีแต่ความสบายใจมีแต่ความแฮปปี้นะคะมีแต่ความรู้สึกดีๆมากมายนะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาที่อยากจะบอกกับคุณและอาจจะยังไม่เคยบอกออกไปหรืออาจจะ ไม่มีโอกาสได้พูดออกไปหรือเขาอาจจะไม่เคยพูดออกไปก็คือคุณคือความสบายใจของเขาคุณคือ safe zone ของเขาคุณคือพื้นที่ปลอดภัยของเขานะคะคุณคือ comfort zone ของเขาคุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมัน สบายใจสุดๆมีความสุขสุดๆนะคะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยหากคุณยังไม่ได้แต่งงานกันหรือยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานมีลูกนะต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือเขารู้สึกว่าคุณคือครอบครัวของเขาไปแล้วนะแต่ถ้าเกิดคุณแต่งงานกันแล้วอะไรต่างๆไปแล้วก็แล้วแต่นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือเขารู้สึกมีความสุขและมีความสบายใจที่ได้อยู่กับคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สื่อสารหรือไม่ได้พูดอะไรออกไปแต่จริงๆลึกๆในใจเนี่ยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือ มีความสุขมีความสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่5มาดูกันว่าเขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณนะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่เขาไม่เคยสื่อสารออกมาหรือไม่ได้พูดออกมาเนี่ยคืออะไรนะ1 2และ3จ้า โอ้โห ดูเหมือนเขาอยากจะบอกว่าเขาเสียใจนะคะ โอ้โหเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยว่า สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนะคะที่อาจจะไม่ได้พูดออกไปเลยนะสิ่งที่เขาอยากจะบอกเลยกองเนี้ย คนดูเหมือนเขาอาจจะเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณมาก่อนเนาะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า เขารู้สึกเสียใจมากนะที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ เขารู้สึกผิดมากนะที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาสำนึกผิดแล้วนะในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณไปทำให้คุณต้องรู้สึกเสียใจทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจดูเหมือนกับว่าตอนนี้เขาระลึกรู้ได้แล้วว่าคุณดีมากแค่ไหนและดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาต้องบอกเลยว่าเสียใจอยู่ทุกวันนะ เพราะนั้นถามว่าสิ่ง ไหนที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณแต่ไม่เคยบอกคุณหรืออาจจะไม่มีโอกาสได้บอกคุณน่ะคืออะไรต้องบอกเลยมันคือคำว่าเสียใจและขอโทษค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคที่เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกกับคุณเลยนั่นก็คือคำขอโทษและคำว่าเสียใจ เขารู้สึกผิดมากที่ทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจทำให้คุณเจ็บปวดกับอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกผิดเขารู้สึกเสียใจและเขาอยากจะขอโทษคุณอยากขอโทษคุณเป็นร้อยร้อยครั้งเป็นพันพันครั้งในทุกๆวันเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอาจจะได้เจอ บทลงโทษของสวรรค์หรืออาจจะได้เจอ ผลแห่งการกระทำของเขาเรียบร้อยแล้วทำให้เขารู้แล้วว่าคนที่ดีที่สุดนะคะก็คือคุณแล้วรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีมากมายขนาดไหนมันเหมือนเขาเข้าอกเข้าใจแล้วนะหรือว่าตื่นรู้แล้วนะก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะสื่อสารกับคุณ อยู่ทุกวันเลยก็คือคำว่าขอโทษคำว่าเสียใจนะแล้วก็ความรู้สึกผิดที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกผิด อยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกๆวันเลยนะ ใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอโหสิกรรมให้เขาก็แชร์ออกไปเพื่อให้เขารับรู้ว่าเราอโหสิกรรมให้เขาก็ได้นะคะโนโอเค ใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย